เจ้าอี ดัด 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 ปีใหม่ลูก นะ นะ ลูกนะ บอนี่ฤๅษีนกเค็ดลูก ว่าวันนี้กูอีมา อีมา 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 โจ นั่งลูก ว่าวันนี้จะจ้านเปิดสำนักระดับศิษย์ เพื่อจะจ้าศิษย์มาเรียนรู้ในวิชาแขนงของกูเอง นี่ละ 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 นี่ นะลูกเนี่ย ระดับศิษย์ทุกๆ คน ไม่ว่าจะรุ่นไหน เฒ่าแก่แม่หม้าย รับไปลูก ก็เชิญ เชิญ ติดตามมาลูก กราบนมัสการท่านฤๅษีนกเค็ด นั่นนกเค็ดลูก ไม่ใช่ นั่นก็กอกลูก อ๋อ นี่ฤๅษีนกเค็ด มันเนี่ย ฤๅษีนกเค็ดลูก ได้ข่าวว่ารับงาน รับลูกศิษย์ ตามไปเป็นลูกศิษย์ใช่ไหม มันลูก ใจมึงแหลงแปลกๆ กันลูก กูไม่ใช่เคยเล่นนี่ตาดำ แต่น้องแม่แหละ อ๋อ ปานนั้นนะลูก มั่ง จะรับแขนงไหนอะ รับได้ทุกแขนง รับแขนงอะ มึงเป็นกรอกไหม ไม่ใช่ลูก ไม่ได้รับแขนงอะ มึงเป็นกรอก มึงนี่มาเรียนวิชา มันครับ ผมมาเรียนวิชา ชาติป่าป้า อยู่ที่นกเค็ดนี่ นั่นของกู ลืม มือใหญ่เท่าหน้ากันเลย กว่ามือผม อ๋อ อย่างนั้นลูก เอาลูก เอาลูก เอาไว้กิน ถือว่าเป็นยาชูกำลัง อะไรหรอก นี่คือน้ำมุกมิ้น น้ำมุกมิ้นผสมน้ำหยิกเจยที่ได้อยู่ อ๋อน้ำมุกมิ้นผสมน้ำหยิกเจย กลางเก่งไงเชื่อกำใกล้ได้ไปได้ครับ กันเชิง มาคนจับจะเอาไปมา มาได้ลาวนี่ ว่าดีลูกเราเบา ว่งจีเลย จะได้เจอเลยดีดอกแกะ ลูก อ๋อเดี๋ยวจะดีดอกแกะ มันหรอก เนี่ย เดี๋ยวเข้าไปหลับ มันหลบหลับที่เดี๋ยวมึงจะเจอลูกปั้นขึ้นมาเลย ไม่ใช่จะใช้ลูกปั้นพวกว่านี่ดมนุ่มแล้ว ว่านี่ดมนุ่มแล้วไปก็กวดได้ไหมเด็กไม่ดี เจ้ มันไม่ได้ที่ไปดีกี่ จ่าแดง ปึงปังเหมือนวัยรุ่น นุ้ยมาเลยจ้า กับพ่อไม่มาเลยจ้า ถ้าไม่เลยจ้าวันไหนลงแล้ว วันไหนลงแล้วไปก็ไปเล่นได้กูกับ มันไม่ได้เรา กี่การเด็ก จะยกใกล้ๆมาเลยเจอ ไปเลย น่าอยู่มัน จริงกะใกล้เดียว เจอน้ำว่าปื้อปื้อเพื่อไหนนั่งอะไรก็ได้คุณก็ไม่รู้จัก นี่เป็นตลกดอกไม้กอง กระผมนั่งวันวิน้อยน้อยวีเจียนเจจิน นี่ก็คือเป็นรูปลักษณ์ให้กล้องนั่งตั้งลุงจิตที่ถึงที่ว่า จะดึงได้ประดานให้กับ ผมมา จะเจอเลยเร็วๆ เฮ้ย มึงเนี่ยชื่ออะไร กู ผมชื่อ นาย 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 นายวัด ว่างี้ได้สักคำจ้ะ แล้วมึงมาอีมาจำเลยลูก ว่ามึงอีมาจำเลย ผมอีมา เรียน วิชา มาตบหน้ากูเนี่ย อีมาเรียนวิชาแกนี่ลูก ไม่ เร็วโอ้ ปังปะนั้นนะ เกือบ ไปลูกถึงจะปั่นเพื่อพอก็รับเป้นะแต่ยุคมันยิงกล้าดิไม่ ดูได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยว จะได้ว่าบ้า เย็นไปว่า เดี๋ยวได้โอ้เดี๋ยว ไป เร็วไปเลย อย่า แรงจะ อย่าทิ้งเนี่ยแต่เวลาด่ากู แม่เอ้ยมันไปเบ่งเล็บเจ้า ใครมาเอ้ยมาลูกมา มึงเจอได้ลูกผมเจอนายโน่เหนื่อย นามรักบุญนั่งรักเจจริงว้า อ๋อนี่มึง ลูกนั่งรักมามันครับ ผมนายก็นี่นะนี่จันยังตั้งแม่เลยอย่างนั้นลูกนี่โอ้ผมปันนั้น ลูก ครับ ไอ้นายแค่วันที่นี้ก็หลับติด มันลูกโอ้นี่เจ้า วัดมันลูกเจ้าดีลูกโอ้เจ้าดีนะ หลับไหมอ่ะติ๊ก หลับลูกข้าวไปยังไงลูก น่าจะนอนได้ลูกนี่ได้ ผมลูกจะนั่งนักกันตรงตีหลังคา จะไหนเด้อ ตีหลังคานี่ตีหลังคากูเนี่ย มาเลยมาเลยลูกมาเลยมาเลยมาเลยเอา นู่นเด็กลูกไปเร็วเด็กไปนี่ มึงชื่อเลยอะลูกแต่นี่กับตัวล็อกตั้งลุงก็งงหัววิทตัวไหม ชื่อเลยลูกแนะนำชื่อให้เขารู้ตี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 ลูก ชื่อเลย ว้าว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 เดี๋ยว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 แก้มกับ โอ้เจอนายแก้มมาลูกว้าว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  ผมเจอนายแก้มจะเดมจะเดมนายตะกุลกำแนว อะไรก็ว่าผมเจอนายแก้มนะตาตาตาดูเดมเดมเดมแล้ว นั่นน่ะตะกุลแก้มแล้ว ครับโอ้นายแก้มนะลูกนะ ครับ อีมาเรียนวิทยามามันเรียนวิทยาครับดื้อที่ดึงเกิด ดื้อที่ดึงเกิดในจ้าเจอที่นี่ดอกเก็ตลูก โอ้เจอที่ดอกเก็ตมันลูก ที่มาเรียนวิทยา นะเรียนที่นี่ก็ดื้อว่าไอ้ดื้อว่าดัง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 เจออย่างลูกนะ กับปุ๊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 บจะดัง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 ยาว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 ตีกับดังเจอลูก ดังยาวตีขอแล้วว่ากลัวเสีย ละ ก็นำมันดานนะตาตาตาร่วงตาตาร่วงปอตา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 บาตูตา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 เดินปอน ตาได้กันแล้วมันเอาจะตาเดินปอนน้องกูไปแล้ว จะตัวตาว่าถ้าวันลูกลูกนี่กูอย่างไรได้คุณเป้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 จะกูก็ว่านี่ดาวตุกูตะกี้ตุกูตะกี้ตะกาตะกูตะกูตุก หรือไก่ต้องไปเร็วบุก อาจารย์ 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 ตัวข้าวเคยตุกเราก็ไว้3 กิโลอยู่น้อยอ่ะอ๋อ เรื่องเราก็ปืนนะ กันเก่งต้องจอบนี่ลูกไปลองเจอเลยผมถึงไหนโตนำตะกุนหนังกินหนังก็หนังก็ต้องหนังได้ทุ่งบัติกเลยพอใจแต่ตาเอาเรื่องว่าบิดบน ได้ลูกเกงงานนู้น เกงงานนู้นนะลูกนะครับ เมื่อกี้ว่า ได้เก้าหลับติดอ่ะหลับติดอย่าไปหลับติด มันลูกหลับบอหลับติดเลย ทุกคนดีตั้งใจจะเรียนกับ วิชาก็ตาหรือที่แก อ๋อ ได้กับผมต้องการเรียนแต่ว่าต้องมี นำเสียร่วมกัน ง่ายเลยลูกเอ็นได้ก็ว่าทำนำเสียเรียนไม่ได้หรอก เพราะว่าถ้าต้นใจจะเรียน วิชาก็พอไอ้ก็ไปกันเรื่องเพื่อ รับวิชาเพื่อ รับ พรเนี่ย แกล้งบอลนะดิ เล่นอยู่ตายกันเลย รับไม่รับไม่รู้ ข้าวเด็กพุทธแล้ว อัพสองตัวแล้วกันเลย ไอ้พี่นู้ไม่กินช่วยกูเลย มา กูช่วยเองได้ น้ำชูกำลัง